สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนนี้แฟนที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD นะครับ สกู๊ปข่าวของซิตี้วันนี้ครับเป็นเรื่องของโรดรี้ครับกองกลางของซิตี้ ยอมรับว่าเขามีความทะเยอทะยานที่จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดในวงการลูกหนัง ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของช่อง DEER ETIHAD กับพักยก สองสี่ นะครับ ที่นี่ครบจบทุกความมันเหมาะสำหรับสายบู๊สายไฟเตอร์ครับ ใครต้องการแนวทางใหม่ๆ สามารถแอดไลน์เข้าไปได้เลยครับกับ แอท พี เค สองสี่ นะครับ โรดี้โรดิโก้ครับกองกลางตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่าตนเองอยากจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดท่ามกลางการถูกนำไปเปรียบเทียบกับกองกลางตัวรับในพรีเมียร์ลีกอยู่บ่อยครั้ง ดาวเตะชาวสเปนผู้ทำประตูใส่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในเลกแรกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศที่ซิตี้สามารถเอาชนะบาเยิร์นได้ สามต่อศูนย์ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกที่แข็งแกร่งในการช่วยเดอะบลูไล่ล่าแชมป์ในฤดูกาลนี้ เขายึดตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางอย่างเหนียวแน่น ทำให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆในแนวรุกมีอิสระและสามารถดึงศักยภาพในการสร้างสรรค์เกมรุกออกมาได้อย่างเต็มที่ แม้ว่าซิตี้จะลงทุนมหาศาลในการเซ็นสัญญากับคาวินฟิลิปดาวเตะทีมชาติอังกฤษจากลีดยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่โรดี้ก็ไม่ได้รับความกดดันใดๆจากคาวิน เนื่องจากอดีตดาวเตะจากยอร์กเชียร์ ถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่บ่อยๆ ทำให้เขายังคงเป็นผู้นำในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับของเป๊ปกวาร์ดิโอลา ซีซั่นนี้เจ้าตัวลงสนามไปทั้งสิ้น สี่สิบห้า นัดในทุกรายการ ยิงได้ สาม ประตูและทำอีก เจ็ด แอสซิสต์ ดาวเตะชาวสเปนผู้ซึ่งมีพัฒนาการความแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าฤดูกาลก่อน ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเริ่มมีส่วนกับเกมรุกของทีมมากขึ้น ซึ่งมันควบคู่ไปกับการทำหน้าที่ในเกมรับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น เขามีความทะเยอทะยานที่จะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในบทบาทนี้ ขณะเดียวกันก็ยอมรับว่าเขาต้องออกห่างจากการถูกเปรียบเทียบกับเอ็นโกโลกองเต้กองกลางตัวเก่าของเชลซี และคาเซมิโร่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมอยากจะเป็นคนที่ดีที่สุด โรดี้ยอมรับกับเดอะเทเลกราฟ นั่นคือหน้าที่ของผมในทุกๆวัน ผมเห็นตัวเองตั้งแต่ปีแรกที่มาที่นี่ และตอนนี้ผมเติบโตขึ้นมาก ผมคิดว่าผมมีคุณสมบัติและแววที่ดีเมื่อผมมาถึง แต่ในตอนนี้ผมเห็นตัวเองที่มีประสบการณ์ การโค้ชชิ่งที่เข้มข้น เพราะได้เรียนรู้จากฝ่ายตรงข้าม เป้าหมายของผมคือการเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุด แต่ในเรื่องนี้มันจะเป็นคนอื่นที่ตัดสินใจ ผมไม่คิดว่าตัวเองเป็นผู้เล่นประเภทเดียวกับโฮลดิ้งมิดฟิลด์คนอื่นๆ ผมมีวิธีการเล่นในแบบของตัวเอง ซึ่งผมคิดว่ามันค่อนข้างแตกต่างจากคาซิมิโร่ ฟาบินโญ เอ็นโกโลกองเต้ หรือผู้เล่นในประเภทนี้รายอื่นๆ สำหรับทางโรดี้ครับ โอ้โห เราก็เห็นพัฒนาการของเขานะครับ มากขึ้นในแต่ละปีแต่ละปีที่ผ่านมานะครับ ยังนึกย้อนไปถึงตอนที่เขามาในปีแรกนะครับ เจ้าตัวถือว่ายังถูกมองว่าไม่เหมาะสมครับ ที่จะมาเป็นตัวแทนของทางแฟร์นันโญครับ หลายคนก็ยังมีข้อสงสัยครับ เกี่ยวกับฝีเท้าของเขาครับ ในการเป็นตัวกองกลางตัวรับให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เพราะว่าสิ่งที่ทางแฟร์นันโญได้ทำไว้ครับ มันคือสิ่งที่มิดฟิลด์สมัยใหม่ครับ ที่ยากนะครับที่จะหาคนมาทดแทนทางน้าแฟร์นันของเราได้นะครับ แต่มาถึงวันนี้ครับ ทางโรดี้ครับก็พิสูจน์วันแล้ววันเล่าครับ จนถึงตอนนี้ครับ เขาก็ขึ้นมาเป็นนักเตะในระดับท็อปแล้วนะครับ นอกจากนี้ครับเจ้าตัวถือว่าช่วยยกระดับครับแผงมิดฟิลด์ของ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเพราะการมีโรดี้ครับทำให้ผู้เล่นแนวรุกคนอื่นๆครับสามารถเล่นได้อย่างมีอิสระนะครับ เล่นได้แบบไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เพราะว่ามีตัวที่สามารถปัดกวาดให้กับทีมได้นะครับ และในตอนนี้ครับโรดี้ครับก็พัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเองนะครับ และมีส่วนกับเกมรุกของทีมมากขึ้นครับฤดูกาลนี้ครับยิงไป สาม ประตูครับ กับอีก เจ็ด แอสซิสต์ครับ ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวครับ กับคนที่เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ แม้ว่าจะถูกหลายคนครับไปนำไปเปรียบเทียบกับพวกคาซิมิโร่ครับ หรือเอ็นโกโลกองเต้ครับ แต่ณนาทีนี้หลายคนครับน่าจะยกให้ทางโรดี้ครับ เป็นเบอร์ระดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แน่นอนครับ นี่เป็นนักเตะที่ทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับ ให้ความไว้วางใจอย่างมากเลยครับในฤดูกาลนี้ให้ลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าทางคาวินฟิลิปครับยังไม่ใช่คู่แข่งของทางโรดี้ในตอนนี้ และด้วย passion นะครับ และความเป็นนักสู้ของทางโรดี้ครับ เชื่อว่าเขาจะเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ในการช่วยเรือใบสีฟ้าลำนี้ครับ ในการไล่ล่า สาม แชมป์ของฤดูกาลนี้